เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับก็เป็นสิทธิสวัสดิการของผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับซึ่งมีหลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับหรือไม่เคยใช้ก็คือวันนี้เนี่ยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เราถืออยู่เนี่ยสามารถใช้ซื้อตั๋ว BTS ได้ทุกสถานีเลยนะครับทีนี้วิธีการทำอย่างไรลองมาดูรายละเอียดนะครับ สำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับวันนี้ท่านสามารถใช้ซื้อตั๋วรถโดยสารรถไฟฟ้า BTS ได้ทุกสถานีเพียงแค่นำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับไปติดต่อเจ้าหน้าที่ณห้องจำหน่ายตั๋วโดยสารทุกสถานีและแจ้งสถานีปลายทางเพียงเท่านี้นะครับท่านก็จะได้รับตั๋วโดยสารพร้อมเดินทางแล้วนะครับสำหรับค่าโดยสารซึ่งจะหักชำระจากเงิน ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพื่อการเดินทางทุกประเภทภายในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะมีวงเงินค่ารถโดยสารสาธารณะ500 บาทต่อเดือนโดยขอสงวนสิทธิ์จำหน่ายบัตรโดยสารให้กับผู้เป็นเจ้าของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้นนะครับรายละเอียดการใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็มีดังนี้ 1. ซื้อตั๋วโดยสารได้ครั้งละไม่เกิน2ใบสำหรับการเดินทางขาไปและขากลับวงเงินค่าโดยสารรถสาธารณะ500 บาทต่อเดือน 2. ต้องมียอดเงินคงเหลือเพื่อการเดินทางภายในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐขั้นต่ำ16 บาทเพื่อให้สามารถออกตั๋วโดยสารราคาต่ำสุดได้ 3. หากจำนวนเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่เพียงพอสำหรับค่าโดยสารเจ้าหน้าที่จะออกตั๋วโดยสารราคาต่ำสุด16 บาทให้และให้ท่านไปจ่ายเงินค่าโดยสารส่วนต่างด้วยเงินสดณสถานีปลายทางนะครับหากท่านใดประสงค์ต้องการขอความช่วยเหลือหรือมีข้อสงสัยในการใช้บริการสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ admin@bts skytrain หรือที่เว็บไซต์ที่หน้าจอนี้ก็ได้นะครับครับและนี่ก็คือในเรื่องของการใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับสำหรับโดยสารรถไฟฟ้า BTS นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆกันในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ